สวัสดีครับ ผมเก่งฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่อาณาจักรผลไม้ไอศครีมผลไม้นะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินไปกับการกินที่แปลกใหม่นะครับ ไม่เหมือนใคร
จากตลาดนัดสู่ตลาดโลก ติดแกรมผลไม้ไทย สร้างมิติใหม่ไอศครีมไทย เป็นขวัญใจชาวต่างชาติ
อัปเดตสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะ เพราะว่าหลายจังหวัดกำลังเจอกับปัญหาน้ำท่วม
วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของยานะคะ
หืม
วันนี้ก็เป็นเรื่องยาที่อย.ค่ะ ได้ออกมาคุมเข้มนะคะ กลุ่มยาเสี่ยงค่ะ ที่อันตรายถึงชีวิต
ครับ
ได้เวลาตรวจสอบอากาศเดือนใหม่อีกแล้ว มาดูกันว่าคุณผู้ชมจะเจอกับความเปลี่ยนแปลงในเดือนตุลาคมนี้อย่างไร
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับดรโปวีรินทิลานาทองบ่อจรัสและผมไฮสรุนสะทรในรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
ค่ะ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปด้วยกันกับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และแน่นอนครับมาโชว์ในรายการของเราได้รับใบประกาศเกียรติคุณไปแบบนี้เลย
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ครับ
กรอบเงินสุดปังพลังฮอตกรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะและคนตัดสินก็พร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่
สวัสดีครับอา
สวัสดี
ะ
จารย์ก๊อฟครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะโชว์ของเราพิเศษมากๆเชิญนะ
ฮาดาดาม
นี่คืออาณาจักรแห่งผลไม้ไทยนะคะก่อนอื่นถามก่อน
ใช่แล้วครับ
นี่คืออะไรคะคุณ
สับปะรดครับ <laughs> สับปะรดครับถามทำไมครับ
นึกว่าจะตอบนึกว่าจะตอบไม่ได้ใช่แล้วใช่ค่ะสับปะรดซึ่งจะบอกท่านผู้ชมนะคะว่าอาจารย์ก๊อฟของเราเป็นผู้ที่รู้เฟื่องเรื่องสับปะรดมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ครับไม่ครับเพราะผมไม่เป็นสับปะรดครับอย่าถาม
โอ้ย
โอ้โหอาจารย์
เรื่องนี้ฮะ
ไม่ได้คุณต้องเป็นยิ่งกว่าสับปะรดเพราะมันถึงมานั่งเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ
ทำไมครับ อ๋อต้องเป็นสับปะรดนะ
อ่ะใช่
ต้องเก่งต้องเก่ง
เป็นสับปะรดครับผมอะอ่า
เออ
ที่แน่ๆนะคะสับปะรดนี้ราคาหน้าสวนรับซื้อที่สวนเลยนะคะ
ครับ
เอ้ยไร่ไร่สับปะรดสิ
ใช่ครับ
ลูกละแปดถึงสิบบาท
ก็ปกตินะราคาปกติราคา
ปกติครับ
แต่วันนี้ค่ะแต่วันนี้โชว์ของเราจะมาทำให้สับปะรดลูกนี้ราคาสามร้อยบาทค่ะ
ตลาด ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาใส่ทองคำแทนปุ๋ยหรือไง
อ่า
มันถึงแพงจัดขนาดนี้ฮะ
นั่นเขาใส่อะไร
สามร้อยจริงๆอาจารย์
อ๋อเหรอฮะสามร้อยเหรอ
อาจารย์อยากรู้ใช่ไหมครับ
เออขอถือเป็นบุญของชีวิตหน่อย
อ่ะได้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 
อ่า
โอ้โหลูกละสามร้อยไม่ธรรมดา
ได้
ทำได้อย่างไรและเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับเราได้หรือไม่ในวันนี้นะ
เนี่ย โอ้โห
ครับผม
คะพร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับไปชมโชว์ที่มีชื่อว่า Amazing Ice Cream ผลไม้โกอินเตอร์ในช่วง สามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์
โชว์
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศา ซ่าแซบโชว์
สวัสดีครับ ผมเก่งฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่อาณาจักรผลไม้ไอศกรีมผลไม้นะครับ ที่จะทำให้ทุกท่านเพลิดเพลินไปกับการกินที่แปลกใหม่นะครับ ไม่เหมือนใคร จากผลไม้ไทยที่ไร้ราคานะครับ สู่ไอศกรีมผลไม้ค่าตัวระดับโลกนะครับผม และความภาคภูมิใจนะครับของเราก็คือผลิตนี้คือผลิตภัณฑ์ของ เราทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยซอเบตไอศกรีมซอเบตผลไม้นะครับ ซึ่งจะมีพระเอกเป็นสับปะรดซอเบตนะครับผมแล้วก็มีเสาวรสซอเบตนะครับแล้วก็โมจิไอศกรีมนะครับผมและความภาคภูมิใจของผมและบริษัทอีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมได้มีส่วนร่วมผลักดันนะครับผลไม้จากเกษตรกรไทยนะครับ ที่เป็นผลไม้ไทยนะครับ เพื่อให้เป็นที่รู้จักของคนทุกมุมโลกนะครับผมและนี่คือความภาคภูมิใจของบริษัท แม็คซ์ฟู๊ดกรุ๊ป ในรายการ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์
ว้าว
สุดยอดเลยค่ะ สามร้อยหกสิบสาม New Show ขอต้อนรับคุณฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐ กรรมการผู้จัดการบริษัท แม็คซ์ฟู๊ดกรุ๊ป จำกัด สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับสวัสดีครับผม
พี่เก่งครับ
เป็นยังไงล่ะคะ เต็มที่มากเซอร์ไพรส์เลย
น่าทานมาก ผมขออนุญาตเปิดข้างในได้ไหมฮะ
เปิดโชว์หน่อยค่
อ๋อได้ครับผม
ครับผม
ะ
ครับ
นี่ครับก็จะเป็นไอศกรีม
อยู่ในนี้
ใช่ครับอ่ะปึ๊บ
เลยกลายเป็นลูก สามร้อย บาทอย่างที่ถาม
โอ้เข้าใจละ
นี่ค่ะท่านผู้ชมคะ
โอ้ยน่าทานมาก
ในกล้องไหนคะ
อ๋อ โอ้ทานได้เลยนะเนี่ย
นี่ไอศครีม
ครับ
ว้าว
อยู่ในนี้ซึ่งอร่อยมากชิมซะเลยนะคะ
ครับ
ชิมเลยมีมีแตงโมด้วยน้องฮายเปิดแตงโมอ่ะเปิดแตงโมหน่อย
ขออนุญาตนะครับ
นะครับถ้าเสาวรสก็มีแตงโม
ค่ะ
อ่าสับปะรดดีกว่าครับ
กัน
อ่ะ
อ่า
ระหว่างที่เดี๋ยวเราจะชิมเนี่ยคำคมว่าทองต้องมานะคะ
ใช่แล้วครับอาจารย์ก๊อฟครับ
ครับ
หน้าตาขนาดนี้น่าทานขนาดนี้
ครับ
ขอคำคมวักทองครับอาจารย์ก๊อฟครับ
คำคมฟักทองไม่สามารถเอื้อนเอ่ยได้เพราะว่าคอเนี่ยไม่ชุ่มคอเลย
ทำไมคะ อ๋ออ๋ออ๋อต้องมีเสิร์ฟ
ต้องมีไอศครีมเนี่ยเสิร์ฟมาให้ชุ่มคอหน่อย
อ๋อต้องมีเสิร์ฟ อ๋อต้องมีเสิร์ฟค่ะแก้วมังกรเลยแล้วกันนะคะ
นี่ฮะ
แก้วมังกร
อ่ามา
โอ้โห
เอาละโอ้โ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
แล้ว
ห
ต้องใส่ใส่จานเสิร์ฟ
ช้อนช้อนช้อน
โอ้โห
ปึ๊บนิดนึงค่ะ
อันนี้ ลูกละ
อ่ะ
ครับ
หลาย
ทีนี้พอ
ช้อนครับ
ตังค์แน่นอน
ล็อกปุ๊บเสียงมาเลยใช่ไหมคะ
เสียงมาครับแค่เปิด
ยังไม่ได้ชิมนะคะ
แต่อาจารย์ต้องมีช้อนด้วยนะครับ
แค่เปิดเนี่ย
อาจารย์ต้องมีช้อนด้วยนะครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแค่เปิดมาเนี่ยก็เห็นถึงความอลังการของ
เขาบอกว่าไม่
ไอศกรีมผลไม้นะครับ
คือไม่ต้องชิมใช่ไหมคะเสียงมาเลย
ไม่ต้องชิมเนี่ยมาเลยเสียงชุ่มเลยนะครับขอให้คำคมฟักทองว่าจากตลาดนัดสู่ตลาดโลกติดแกรมผลไม้ไทย สร้างมิติใหม่ไอศกรีมไทยเป็นขวัญใจชาวต่างชาติ
โอ้ย
อลังการมากเลยนะคะ
ครับใช่แล้วครับ
เราจะตามเชียร์พี่เก่งของเราให้ไปสู่ซูเปอร์สุดปังพลังในวันนี้
ครับกับช่วงหน้าเรากลั่นข้อมูลด้วย
เราจะชิมรอด้วยเดี๋ยวชิมไอติมรอด้วยนะคะเอาพักกันสักครู่
ได้เลยครับผม กับช่วงหน้าครับสามร้อยหกสิบองศาทอล์กโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เออเออ
อืม
พี่ปอครับ
ค่ะ
ททำหน้าที่ก่อนครับ
มันหยุดไม่ได้
คนเดียว
แม่
ค่ะคุณ
นะเพลินอยู่คนเดียวนะครับ
เพลินเลยอร่อยเลย
มันอยู่คนเดียวมันหยุดไม่ได้จริงๆท่านผู้ชม อร่อยมากๆเลยค่ะ
ครับผม
วันนี้เนี่ยโหรู้สึกว่ารายการของเรามีชีวิตชีวา เพราะว่าไอศครีมของ Max Food จริงๆนะคะ
สดชื่นใช่ไหมทานแล้วสดชื่น
สดชื่นมากๆค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆจริงๆค่ะคุณฐานพงษ์จุ้ยประเสริฐกรรมการผู้จัดการบริษัท
ครับ
Max Food Group จำกัดมาอยู่กับเราวันนี้
ครับ
ขออนุญาตเรียกพี่เก่งนะคะ พี่เก่งเป็นประธานรุ่น Top Cat หลักสูตรผู้บริหารของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะมาเจาะลึกเลยค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับไอศกรีมส่งออกต่างประเทศทั่วโลกนี่
ครับผม อ่าแต่จะเป็นยังไงนั้นขอขยายคำคมวรรคทองกันอีกสักรอบนะครับ จากตลาดนัดสู่ตลาดโลก ติดแกรมผลไม้ไทย สร้างมิติใหม่ ไอศครีมไทย เป็นขวัญใจชาวต่างชาติ อาจารย์ก๊อฟครับ ช่วยขยายคำคมวรรคทองด้วยครับ
คือต้องบอกว่าเป็นบุคลิกของ Max Food ตรงที่ว่าคุณเก่งเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นพ่อค้าขายของในตลาดนัดนะครับตลาดนัดจตุจักร
ครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้น สองพัน บาทต่อวัน มาจบที่ระดับหลายสิบล้านบาทต่อวัน ส่งออกเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
ครับ
ท็อป สิบ ของไอศกรีมไทยนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆคือการเอาผลไม้เข้าไป ผ่านไอศครีมเนี่ยมันเป็นมิติใหม่และทำให้ผลไม้ไทยเนี่ยติดปากติดใจของชาวต่างชาติเพราะตลาดส่งออกหลักอยู่ที่ต่างประเทศเกือบทั้งหมดเลยเอ่ออย่าเพลินมากครับ <laughs> ผมก็หิวผมอยากทานกัน
ไม่ก็รอฟังการขยายของคมวัดทองก่อนค่ะ
เออเออครับครับครับ โอเคครับโอเคครับเชิญนะเชิญจบละจบละอยาก
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญเอาจบจบ
เอาเท่า
จะทานมากอยาก
แล้วเหรอคะ
นี้เหรอครับ
ทานมาก
เอาจบแล้วทำหน้าที่ต่อ <laughs> นั่นคือการขยายคำคมวัดทองของ
อ๋อ โอเคครับ
ใช่
อาจารย์แต่ต่อไปนี้จะเป็นการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟตัดสินความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะคะ
ครับ
ครับ
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วน้องไฮเริ่มเลยค่ะเชิญ
ได้เลยครับมาเดี๋ยวผมทำหน้าที่แทนพี่ปอเองครับ
<laughs> ค่ะ
จุดเริ่มต้นครับของธุรกิจของพี่เก่งครับ เป็นมายังไงครับพี่เก่ง
อืม
จุดเริ่มต้นผมขายโมจิไอศครีมอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟจตุจักรเมื่อปี
อ่า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ
ครับ
แล้วก็พัฒนาต่อยอดเป็นแฟรนไชส์มา เรื่อยๆนะครับจนมาจุดเปลี่ยนวันหนึ่งก็ช่วงโควิด
ครับ
ผมเห็นข่าวสับปะรดเททิ้ง
อืมตอนนั้นราคา
ที่จังหวัด
อ๋อ
สับปะรดตกต่ำนะคะ
ตกต่ำใช่ครับ เททิ้งที่จังหวัดประจวบที่จังหวัดเพชรบุรี
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็เลยคิดเอามาจะเราจะสร้างมูลค่ายังไงกับของที่มันไม่มีประโยชน์นะตอนนั้นนะครับก็ได้มาเป็นผลิตภัณฑ์
อืม โอ้โห
Pineapple Sorbet
สุดยอดเลยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราภาคภูมิใจเพราะอะไรคะในบรรจุภัณฑ์นะคะแพคเกจจิ้งของเราเป็นแบบนี้คือสับปะรดเขาจะถูกเป็น
สับปะรด
ฟรีซไว้
freeze แบบนี้เลยนะคะแล้วก็บรรจุอย่างเงี้ยส่งไปต่างประเทศแต่สำคัญก็คือในถุงมีคำว่า made in Thailand เนี่ยเดี๋ยวชี้ชี้
นี่แหละ
ใช่ครับ
ให้ดูหน่อยค่ะให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
โอ้โฮ
ก็ทุกถุงก็จะเป็น
อืม
Made in Thailand นะครับ
ครับ
อย่างนี้ก็คือจะขายที่ประเทศเกาหลี
อืม นี่ครับ
ทำไมคนเกาหลีถึงชอบผลไม้เราคะ
ภูมิใจมาก
ไอไอศครีมของเราอา
เพราะว่า คนเกาหลีก็เหมือนกับเป็นเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เกาหลีด้วยนะครับก็
อืม
ลูกค้าจะอยู่ในร้านเครื่องดื่มร้านอาหารตอนเย็น
ร้านอาหารอ๋อร้านเครื่องดื่ม
คาเฟด้วยอะไรด้วย
หรือผับคาเฟ่ครับ
ซีรีส์อย่างงี้ด้วยเหรอครับ
ในคาเฟ่ก็จะเยอะ เพราะว่าเอาไปทานเอ่อถ่ายรูป
ครับ
โอ้โฮเห็นบอกว่าจำนวนหลายสิบล้านคนเลยเหรอคะจากยอดขาย
สวยๆนะครับ ห้าสิบล้านผมว่า ห้าสิบ ล้านคนเนี่ย คนเกาหลีน่าจะทานของผมครบทุกคนเกือบครบทุกคน
โอ้โ
โอ้โฮ
ละ
ฮฟังแล้วมันแหมช่างภาคภูมิใจในผลไม้ไทยจริงๆมีรสอื่นด้วยนะคะไม่ใช่แค่สับปะรดมีอะไรบ้างนะคะขยายหน่อยเดี๋ยวน้องฮายโชว์นี่เลยลูกแตงโมลูกใหญ่ๆ
ครับ มีครับ นี่ผมผมขออนุญาตนะครับ มีแตงโมครับ
ก็จะมีแตงโมนะครับ
นะคะ
นี่
แตงโมก็เป็นไอศกรีมแตงโม
ครับ
มี
โอ้โฮ นี่ฟรีซจริง
สับปะรดนะครับม
ครับ
อ๋อนี่คือยังยังเอาออกไม่ได้
ี
ฟรีซอยู่
ใช่ยังแข็งแข็งอยู่นะฮะ
เพราะว่าโอ้โฮยังแข็งอยู่
ครับ
มีไอศกรีม อันนี้ตัวใหม่ครับฝรั่งยังไม่ได้เปิดตัวขายเลย
อา
ฝรั่งรสฝรั่ง
เปิดตัวที่นี่ที่แรกเลยนะครับ
ว้าวนี่คือกลางรายการ New Show
แล้วเปิดชิมที่แรกที่ไหนครับ
ที่เนี่ยแหละครับ
นี่แหละครับที่นี่แหละครับ
เอาที่เอาเอาเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
มาเปิดชิมที่แรกที่นี่
ได้เลย
เสิร์ฟ
ดีกว่า
ครับมา
อีกแล้วค่ะ
โอ้ถ้าเปิดตัวเปิดชิม
เดี๋ยวผม
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟอีกแล้ว
ที่นี่
เสิร์ฟให้
ค่ะ
เดี๋ยวแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ต้องคว้านผลไม้
อาจารย์ อา
ขอบคุณครับ
แล้วก็ใส่ไอติมเข้าไปเหรอครับ
ครับ
ใช่ครับ
ผลิตยังไงฮะเนี่ย
ก็ควานเนื้อออกครับ แล้วก็เนื้อไปแปรรูปเป็นไอศกรีม แล้วก็กลับมาบรรจุ
พูดนะผมไม่ทานพูดเสร็จ
อ้าวเปลี่ยนกันแล้ว
อร่อยจริงอร่อยมากอืม
เอ้ยนี่นี่นี่คืออาการที่เกิดขึ้นจริงของทุกคนที่ได้ชิม
อร่อยจริงอร่อยจริง
ไอศครีมของ Max Food จะวางไม่ลงเลยค่ะแต่น่าเสียดายอ่ะทำไมอยู่ในประเทศไทยเราสัดส่วนน้อยมาก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกนอกอะคะ
เนื่องด้วยเอ่อผลไม้ไทยอ่ะมันเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติ
ครับ
ค่ะ
อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติ แล้วก็ต่างแล้วยิ่งมาแปรรูปนะครับ เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่ม value ให้กับตัวของเขาเองอะครับทำให้ยิ่งต่างชาติยิ่งต้องการนะครับ
อืม ครับ
แล้วคุณภาพก็สำคัญเทคโนโลยีในการผลิตด้วยให้ความสำคัญ
ใช่ อันนี้เรื่องสำคัญ
นวัตกรรมใช่ไหมครับ?
โรงงานใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ที่เป็นพันไร่นะคะสำหรับโรงงานที่จะส่งออกทั่วโลกไม่ธรรมดานะคะ
ที่ที่ที่สวนสวนสับปะรดสวนสวนสวนเรามีเรามีสวนของตัวเองประมาณพันไร่
อ๋อ สวนสับปะรด พันไร่
สุดยอดจริงๆค่ะด้วยกระบวนการขั้นตอนต่างๆ
อ๋อ แล้ว ใช่ครับ พี่เก่งครับ แล้วคิดว่าธุรกิจของพี่เก่งครับ จะสร้าง ซอฟต์พาวเวอร์ ให้กับผลไม้ไทย แล้วก็เป้าหมายของตัวธุรกิจของพี่เก่งเองได้อย่างไรบ้างครับ?
เป้าหมายนะครับซอฟต์พาวเวอร์นะครับผมต้องการที่จะแปรรูปผลไม้ทั้งของประเทศไทยนะครับร่วมกับเกษตรกรไทยทั้งหมดนะครับมาแปรรูปเป็นไอศกรีมนะครับส่งมอบความสุขให้กับคนทั้งโลกนะครับโดยมีเกษตรกรไทยได้เป็นส่วนร่วมหนึ่งในการความสำเร็จนี้ด้วยครับ
ครับ
ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะผลไม้ไทยราคาเท่าไหร่เราทราบกันดีอยู่แล้วในตลาดแต่เฉลี่ยต่อลูกถ้าเป็นไอศครีมของ Max Food กลายเป็นหลายร้อยบาทเลยที่ส่งออกนอกนะคะนี่คือการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินค่ะเรียบร้อยนะคะ
อาจารย์ก๊อฟยังเพลินอยู่เลยครับ <laughs>
พร้อมนะคะ <laughs> สบายดีนะคะ
อร่อยมากเพราะฉะนั้น
เชิญค่ะ
ต้องบอกนะครับว่าโชว์ชุดนี้เนี่ยมีบุคลิกซ้อนบุคลิกหลายอย่างที่อยากจะวิเคราะห์นะครับหนึ่งเราเริ่มต้นที่โมเดลธุรกิจก่อนนะครับว่าผลไม้ไทยเนี่ยเป็นผลไม้ที่ได้รับการยอมรับว่าเราเป็น Queen of Fruit เรามีจังหวัดหลายจังหวัดที่จะตั้งเป็นอย่างเช่นจันทบุรีเนี่ยมหานครของผลไม้ ผลไม้ไทยเนี่ยส่งออกปีหนึ่งประมาณแสนกว่าล้าน
โอ้
แล้วก็ไอศครีมเนี่ยเราส่งออกระดับพันล้านหมื่นล้านนะครับ
ค่ะ
และไอศครีมเป็นที่ทานของคนทั่วโลก และผลไม้ก็เป็นที่ทานของคนทั่วโลกทานอาหารต้องมีผลไม้นะครับและความหลากหลายผลไม้ไทยเนี่ยถือว่าโดดเด่น เพราะฉะนั้นเส้นเรื่องในการหยิบไอศครีมกับผลไม้มา mix กันเนี่ยกับการที่ใครจะคิดว่าเปิดผลไม้แล้วได้ทานไอศครีมรสอร่อยขนาดนี้ และรสชาติเป็นผลไม้จริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโมเดลทางธุรกิจเนี่ยชัดเจนนะครับ ภาพต่อมาคือหลักการสร้างธุรกิจนั้นมาจากการต้องการเพิ่มมูลค่าเพิ่มของผลไม้ นอกจากจะช่วยสังคมช่วยเกษตรกรให้มีตลาดที่มั่นคง ยังเป็นการเติมมูลค่าเพิ่มและส่งออกผลไม้ไทยไปยังตลาดโลก
ครับ
เนื่องจากปริมาณผลไม้จำกัดทำให้คนไทยขาดโอกาสในการชิม เพราะต่างชาติออเดอร์เขาทำแทบไม่ทัน กระบวนการการผลิตการคว้านผลไม้ และบรรจุไอศครีมเข้าไป ถือว่าเป็นการผ่านการ อาร์ แอนด์ ดี การวิจัยพัฒนาซึ่งถือเป็นการต่อยอด และที่สำคัญก็คือว่าเริ่มต้นที่สับปะรด แต่ธุรกิจนี้ต่อ S curve นะครับ โมเดลใหม่ ๆ หรือ Product ใหม่ ๆ ไม่ว่าเป็นสับปะรดแก้วมังกร แตงโม และที่สำคัญคือฝรั่ง มันเป็นอะไรที่ดูโดดเด่นมาก และจุดที่สำคัญมากๆ ใครจะคิดว่าการสร้างตัวเองภายในระยะเวลาอันสั้น โดยหนึ่งชั่วชีวิตคนนั้นทำได้ เพราะคุณเก่งเริ่มจากตลาดนัด และเพียงแค่โควิด สี่ห้า ปี พัฒนาสู่ผู้ส่งออกไอศกรีมระดับโลก ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ให้มา ต้องบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยมาก
และขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
ได้ครับ
ได้อะไรต้องลุ้นแล้วค่ะ
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะฮะ
เป็นความภาคภูมิใจนะคะถ้าคุณเก่งทำได้ท่านผู้ชมก็ทำได้ เช่นเดียวกัน
เชิญเลยครับพี่เก่งครับ
ค่ะ มาลุ้นด้วยกันนะคะ ตรงกลางเลยค่ะพี่เก่งตรงกลางเลยค่ะ มาลุ้นไปด้วยกัน
นี่คือต้นแบบที่ดีของการสร้างตนเองจากดินสู่ดาว และกลับไปยังพื้นดิน ดึงเกษตรกรและดึงประเทศขึ้นมาให้สร้างความภาคภูมิใจทั่วโลกนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องมอบให้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
ยินดีด้วยค่ะพี่สมศักดิ์ศรีเชิญเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
เก่งสมชื่อเลยครับ
สมศักดิ์ศรีนะคะ ของพี่เก่งของเรานะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ช่วงหน้ายังอยู่กับพวกเรานะครับ News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
สำหรับช่วงนี้ Amazing Ice Cream ผลไม้ Go Inter บริษัท Max Food Group จำกัด โดยพี่เก่งของเรารับไปเลย
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
พักสักครู่เดียวครับ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะอัปเดตสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่าหลายจังหวัดกำลังเจอกับปัญหาน้ำท่วมมีที่ไหนบ้างไปดูกันเลยค่ะ ในขณะนี้มีข้อมูลจากศูนย์อุทกวิทยาบ้านท่าโป่งแดงกรมชลประทานนะคะ แจ้งเตือนระดับแม่น้ำปายที่บ้านท่าโป่งแดงตำบลผาบ่องอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ และในขณะเดียวกันที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หลังคาเรือนนะคะ ในพื้นที่ตำบลทับพึ่งอำเภอศรีสำโรง จากแม่น้ำยมยังคงไหลเข้าท่วมพื้นที่ในหมู่ที่ หก หมู่ที่ เก้า ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจร และที่จังหวัดพิษณุโลกก็เกิดน้ำป่ากัดเซาะพื้นคอนกรีตวัดตายมพังเสียหายด้วยค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เจอปัญหาน้ำท่วมในปีนี้ และที่ช่องเก้าของเราก็ยังคงรับบริจาคข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นข้าวสารอาหารแห้งอยู่เพื่อที่จะกระจายไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทั่วประเทศเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาที่ช่องเก้าค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
ครับผมมาที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศมาที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกันบ้างนะครับ ตอนนี้ได้ร่วมมือกับพันธมิตรเปิดตัวโครงการ Amazing Thailand Passport Privilege นะครับ ด้วยแคมเปญ Wow Thailand Passport Privilege ครับ มอบส่วนลดและสิทธิพิเศษสำหรับสินค้า และบริการด้านการท่องเที่ยว ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติครับ กระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว และสร้างภาพลักษณ์การบริการที่ดีให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับเร่งดำเนินงานมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องตามนโยบายของภาครัฐครับโดยได้ให้ความสำคัญต่อการกระตุ้นการเดินทางและการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวของชาวต่างชาตินะครับเพื่อให้การฟื้นตัวของภาคทางการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
ค่ะ นั่นคือ News Update ของเรานะคะ ตอนนี้ได้เวลาไปดูแลเรื่องสุขภาพแล้วคุณปูพัชรินพรรออยู่ในช่วงรักสุขภาพ
ครับผม
สามร้อยหกสิบองศาค่ะ
สามร้อยหกสิบองศาครับ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือช่วงรักสุขภาพ สาม
สาม
สามร้อยหก
ร้อยหกสิบองศา
ร้อยหกสิบองศ
สิบองศา
กับคุณปูพัชรินพรหน้าทองบอจรัสสวัสดีค่
า
สวัสดีครับพี่
สวัส
ะ
ปูครับ
ดีค่ะ
วันนี้มีเรื่องอะไรคะ
วันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของยานะคะอ่าวันนี้ก็เป็นเรื่องยาที่อย.ค่ะ
หืม
ได้ออกมาคุมเข้มนะคะ กลุ่มยาเสี่ยงค่ะที่
อืม
ครับ
อันตรายถึงชีวิต
โอ
อ่านะคะ
้
กลุ่มยาเสี่ยงนี้ก็คือกลุ่มยาที่ชื่อว่าทรามาดอลนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นยาแก้แพ้แก้ไอที่ใช้ในทางที่ผิดที่บอกว่าใช้ในทางที่ผิดก็คือ
ครับ
ถ้าหากว่าเราทราบข่าวกันที่ที่โดยทั่วๆไปทราบกันว่าสี่คูณร้อยอันนี้คือถ้าเป็นเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะนำไปใช้ในทางที่ผิด
ครับ อ่า
อ่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ได้เลยนะคะ
อืม
ไม่ดี
ก็คือสองกลุ่มยานี้นะคะ คือทรามาดอลยาแก้แพ้แล้วก็แก้ไอที่ว่า
ครับ
ก็คือผู้ใหญ่ไม่ควรจะ
นี้นะคะ
รับประทานยาเกินกว่าที่กำหนด
ค่ะก็ ใช่ค่ะ ก็คือเรื่องของยาทรามาดอลนี่นะคะเป็นถ้าพูดไปแล้วเนี่ยเป็นยาแก้ปวดนะคะ ก็คือว่าถ้าหากว่าปวดเล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่ต้องกินนะคะบอกได้เลย
อืม ครับ
เพราะว่าเป็นยากลุ่มที่ระงับปวดแบบปานกลางขึ้นไปถึงขั้นรุนแรงเฉียบพลันหรือว่าเรื้อรัง
อืม
อ๋อ
ถึงจะกินนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือเป็นเล็กน้อยไม่ต้องกินค่ะ
ครับ
และนอกจากนั้นแล้วนะคะ
อืม
หากว่าเรากินแบบว่าต่อเนื่องไปนานๆนะคะ แล้วก็เป็นปริมาณที่เยอะเนี่ยก็คือนอกจากจะทำให้ไม่ดีต่อสุขภาพแล้วนะคะ
อาการ
ก็คือกดมันมีฤทธิ์ค่ะในการกดการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งจะลดปวดนั่นก็คือทำให้เคลิ้มสุขได้แบบบางทีคือเสพติดไปเลย
คือหายปวดหายปวด
อ๋อทำให้เสพติด
มันจะทำให้เสพติดค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่
อืม อันตรายนะคะ
อันตราย มันมันจะเกิดการที่เสพติดได้ เพราะฉะนั้นคืออย่างผู้ใหญ่ไม่ควรจะกินเกินวันละ สี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะคะ
อา
ถ้าหากว่ากินเกินขนาดนะคะ
อืม
ก็จะเสพติดได้อย่างที่บอกก็คืออารมณ์จะแปรปรวน
ครับ
จะมึนงง จะเคลิ้ม จะเฉื่อยชา
อืม
แล้วถ้ากินเกินขนาดไปเยอะๆเนี่ยนะคะ อาการที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างก็คือจะซึมจะหมดสติเลยคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะ
โอ้
ครับ
หัวใจจะเต้นเร็วด้วยนะคะ
โอ
อันตรายถึงชีวิตจริงๆ
้
อย.ตอนนี้ก็เลยมีการปรับสถานะของทรามาดอลนี่แหละค่ะ ให้เป็นยาควบคุมพิเศษด้วยนะคะ
เพราะนั้น
อา
แล้วก็ทั้งเรื่องของยาทรามาดอลรวมทั้งยาแก้ไข้ยาแก้ไอที่ว่าเมื่อกี้นะคะว่า
ครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าพบว่ามีร้านค้าจำหน่ายให้กับเยาวชนโดยที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือสามารถแจ้งสายด่วนได้เลยร้องเรียนได้ด้วยนะคะ
ครับ
หนึ่งห้าห้าหกค่ะ
อ่าย้ำอีกครั้งค่ะอย.
อ่า
หนึ่งห้าห้าหก นะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
นั่นคือเรื่องราวรอบตัวที่เกี่ยวกับสุขภาพของเราโดยเฉพาะเรื่องยา
ใช่
ค่ะ
ต้องระมัดระวังจะกินยาอะไรลงไปต้องดูดีๆนะคะ
ครับพี่ปอ ครับ ครับแต่ว่า
ค่ะยากลุ่มนี้ยากลุ่มนี้เป็นยาแก้ปวดก็ก็จริงนะคะ
อ่า
คือใช้ในทางที่ถูกต้องก็คือลดปวดได้จริงๆ แต่ว่าไม่ใช้เยอะ
อา ในปริมาณที่เหมาะสม
ไม่ควรใช้เยอะเดี๋ยว
อ่านะคะ
ครับผม
อันตรายอ่าขอบคุณคุณปุ๊ค่
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปเช็คเรื่องราวของสภาพอากาศกันดีกว่านะครับ
ะ
ตอนนี้พี่แซครอเราอยู่กับช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลก
ซุปตารักโลก
สวัสดีครับพบกับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนาวิรคุณใน สามร้อยหกสิบ องศาซุปตารักโลกกับเรื่องราวดีๆของโลกและสิ่งแวดล้อมทุกสัปดาห์ได้เวลาตรวจสอบอากาศเดือนใหม่อีกแล้วมาดูกันว่าคุณผู้ชมจะเจอกับความเปลี่ยนแปลงในเดือนตุลาคมนี้อย่างไรเดือนตุลาคมเป็นช่วงเวลาที่ฤดูฝนในไทยตอนบนจะเหลืออีกแค่ครึ่งเดือนเท่านั้นเพราะถึงเวลาที่ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะค่อยๆแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนืออีสานส่วนร่องมรสุมหรือร่องฝนก็จะโดนดันให้ลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจนกลางเดือนก็จะลงไปที่ภาคใต้พร้อมกับลมที่เปลี่ยนทิศทำให้ประเทศไทยเปลี่ยนจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงครึ่งเดือนหลังช่วงครึ่งเดือนแรกชาวภาคเหนืออีสานจึงจะมีฝนน้อยลงอากาศตอนเช้าก็จะเย็นลงแต่ชาวภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกจะยังเจอฝนตกหนักๆกันต่อก็จนกว่าร่องฝนจะเลื่อนลงไปหาภาคใต้นั่นแหละฝนถึงจะลดลงบ้างจึงมาลุ้นกันนะครับไทยตอนบนจะหมดฝนเข้าสู่ฤดูหนาวในวันไหนในเดือนตุลาคมระวังจากนี้จะมีอากาศแปรปรวนฝนฟ้าคะนองรุนแรงเพื่อเปลี่ยนฤดูส่วนชาวภาคใต้ท่านก็จะอยู่กับฤดูฝนเหมือนเดิมโดยที่ฝนก็จะตกหนาแน่นขึ้นตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมด้วย สำหรับสถิติเส้นทางความเสี่ยงพายุในเดือนตุลาคม ช่วงครึ่งเดือนแรก เส้นทางหลักสีแดงจะอยู่ในแนวภาคตะวันออกไปกลางตอนล่างที่มีกทมอยู่ด้วย ขณะที่ครึ่งเดือนหลัง เส้นทางหลักจะไปอยู่กับภาคใต้ตอนบน แต่ไทยตอนบนก็ยังไม่พ้นความเสี่ยง เพราะยังอยู่ในแนวเส้นทางรองสีเขียวที่อาจจะเกิดได้ด้วยเช่นกัน การทราบข้อมูลล่วงหน้าแบบนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้วางแผนปรับการดำเนินชีวิตในเดือนตุลาคมได้เลยนะครับเพราะความเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเป็นเรื่องของธรรมชาติ เราปรับตัวอยู่ร่วมกันได้ มาเรียนรู้รักโลกและสิ่งแวดล้อมไปกับผมนะครับ และนี่คือ สามร้อยสิงศาสุปตาลักโลก สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณแซคมากค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับคุณเก่งนะคะ ซึ่งวันนี้มาคว้าซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
ครับ เย
สุดยอดเล้ยสุดท้ายนี้อยากจะให้กำลังใจท่านผู้ชมสักนิดนึงจากพี่เก่งนะคะ
ก็ผมขอเป็นกำลังใจให้กับเอ่อผู้ที่คิดจะเริ่มต้นธุรกิจนะครับ หรือคิดจะทำอะไรนะครับสุเอ่อผมเองเริ่มต้นจากศูนย์นะครับ มาถึง เอ่อส่งออกนะครับ ผมไม่ได้มีความรู้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถหรือไม่ได้มีความรู้เรื่องบริหารนะครับ แต่ผมเป็นคนที่แสวงหาความรู้ตลอดเวลานะครับ และไม่ปล่อยโอกาสให้มันกลายเป็นอากาศครับผมผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
โอ้โหสุดยอดให้พลังชีวิตกับท่านผู้ชมจริง
สุดยอดมาก ๆครับผม
ๆ วันนี้
ใช่ครับ
ขอบคุณพี่เก่งมากเลยนะค
ขอบคุณอีกครั้งค
ขอบคุณครับ
ะ
รับ
ขอบคุณครับ
และพี่เก่งก็คือตัวอย่างโชว์ดีๆ จะมาเป็นทีมจะมาเป็นเดี่ยวก็ได้ขอเป็นซอฟต์พาวเวอร์เท่านั้น มาเจอกันที่นี่กับสามร้อยองศานิวโชว์ของเราทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะคะ
ครับ
ทางช่อง เก้า สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่อง เก้า กดหมายเลข
สามสิบ และกลับมาพบกันใหม่ครับ กับรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีครับ
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ